เน่าเหม็นเน่าแล้ว
เอ๊ะเหรออู้มันโอ้ดินอ๋อมีน้ำขังอยู่เลย
น้ำมันไม่ไปอ่ะ
น้ำมัน
เนี่ยน้ำขัง
น้ำมันไม่ไปถ้า
ระบายไม่ได้
น้ำมันไปได้เนี่ยมัน
เมื่อเช้าผมรดน้ำเยอะมันก็เลยค้าง
ไม่ตายเลย
แต่ต้นข้าวเอาไว้ตรงนี้นะเอาไว้เกี่ยว
ได้ เฮ้ย
รากไม่ออกมาเลยใช่ไหม
มันออกไม่ได้ครับ
มันแห้งแล้วน้ำเลี้ยงหมดแล้ว
มันออกไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ย
โห
เฮ้ย
เฮ้ยเป็น
ไอ้ยอ
เนี่ยไง
ทำไมจะไม่เป็นเนี่ย
พี่สำลิน
อันนี้ยังไงคือยังไง
เดี๋ยวไม่เป็นไร
เป็น
เดี๋ยวเอานี้
เตะ
ตาแหวงบอกว่านี่คือมันเป็น
ไปเลยเอาเลย
นี่แหละ ปุ่มขึ้นนี้เลยเนี่ยรัดขึ้นมาตรงนี้เลย
เดี๋ยวมันจะแตกตรงนี้เลยพ่อแหวงบ
อืม
เอาละสิทฤษฎีใหม่
อกว่าใจเย็นเย็
โอ้ยมันเน่าแล
น
บ่เน่าเนี่ยจะเน่า
้ว
นั่น
ได้ไงเนี่ยจะเน่าได้ไงเนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมเนี่ย
พ่อเห็นว่ามันเป็นแดงๆใช่ไหมมันคืออะไรคะพ่อแดงๆเนี่ย
เอาก็ กาบมันนี่ไงเนี่ย กาบเนี่ย
น้ำเลี้ยงน้ำเลี้ยง
นำเรื่องมันน่ะเนี่ย
เอ้ามันยังมีชีวิตเหรอเนี่ย
อ๋อมันก็โป่งขึ้นมา
ตาย
มันก็แดง
รัดขึ้น
เดี๋ยวมันก็
สิเพราะ
มาที่
ป่ง
มันโดนน้ำ
เดี๋ยวมันก็ป่ง
มันรัดมา
ป่งแปลว่าอะไรคะ
ใช่ไหม
ต้องหรอพี่
แตก
รัดขึ้นมานี่มันก็รัดมา
เดี๋ยวมันก็รัดหมายถึงแตก
พ่อบอกว่าแล้วมัน
ลูกนี้
อย่าเพิ่งไปถอนพ่อบอก
แต่
ไม่มันจะอยู่นี่มันก็ตาย
น้ำมีค้าง
เน่าแล้วไม่
อ๋อ
ลูกนู้น
ได้กินนะ
ที่น้ำลง
อ๋อพี่ลินบอกว่าให้ย้ายไปที่อื่นเอาลองดูลองดู
ลอง
ว่านี่เป็นเรื่องเป็นราวนะสะเดาต้นเดียวเนี่ย
โอ้โห
ดูเด็กจม
ช่วยดูแลกันหน่อยช่วยดูแลกันหน่อยฮะ เสียดายเขาครับโอ้ยเนาะ มันต้องได้กินดิสะเดาต้นนี้นะ
เฮ้ยแต่แห้งนั้นอ่ะ
ไอ้ยะ
หมดเรียบร้อย
ข้างบนแห้งหมดแล้ว
โอ้มันตาย
แห้งตรงนั้นเหลืออยู่ตรงนั้นแหละ
ถ้าพี่โจ้แต่แรกเลยนะถ้าพี่โจ้สั่งรองปูนมาตั้งนะแล้วปลูกลงได้กินแน่นอน
เฮ้ย หลากออกเนี่ย
ไม่ใช่น้ำราดข้าว
จริงเปล่า
ราข้าว
รากข้าวหรือรากสะเดา
ราข้าว
เฮ้ยเดี๋ยวลองไปปลูกที่มันแห้งๆ
โอ้
เพื่อจะขึ้น
พี่ลินลุ้นมีลุ้น
บนดอนบนดอนบนดอน
พี่ลินยังจะลุ้นให้มันรอดอีกนะ
แล้วตรงนี้จะปลูกอะไรได้อะ
เดี๋ยวตามไปค่ะพี่ลินจะเอาไปทำอะไรนะคะ โอ้ตายแล้ว
ตรงไหนที่มันแห้งๆ
จะลองปลูกเหรอคะ ฝังดินที่มัน
นู่นแล้วเดี๋ยวเขาสั่ง ผมจะแค่นี้เลย
เอาตรงไหนดี
เนี่ยอันนี้ไม่ยอมแตก
ตรงนี้ก็แข็งดินก็แก่นนะ
อันนี้ไม่ยอมแตก แทนไปอย่างนี้เลยดีกว่า แทนไป เอามาตั้งนานยังไม่แตก
โอ้อันนี้ไม่ขึ้นเหมือนกันนะอันนี้อะไรไม่รู้
โอ้ยมันเป็นตัว ไม่ขึ้น มันก็
ขอเสียมหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋
เอาไหม
ยวผมเอา
วิ่งไปเอาเสียมก่อนนะคะ เอาละค่ะ ในที่สุดนะคะต้นสะเดากลางบ้าน ก็มีวี่แววว่าอาจจะไม่รอดนะคะ แต่เดี๋ยวลุ้นต่ออีกหนึ่งเฮือกลองเฮือกสุดท้ายนะคะไม่รู้จะงอกหรือเปล่านะ แต่น่าจะตายนะ
โอ้ไม่ยอมแตก
ต้นอะไรไม่รู้นะ
มันก็
มะกอก ต้องหลุมกว้างๆไหมอะ
นั้นเราปลูกลึกเกินไป คนลึก
เอ๊ะมันไม่มีรากเลยเนาะเขาตัดมายังไงไม่รู้นะเนี่ย
ไม่
มันหักเหรอ
น้ำมันค้างแล้วรากไม่ออก
รากเน่าอ๋อ
ราก ระบายน้ำไม่ระบาย น้ำก็จะค้างอยู่ รากมันเดินไม่ได้ ไอ้เพราะนั้นต้องแก้ปัญหาจะต้องปลูกให้ลอย
ปลูกให้ลอย
คือเอาวางกับพื้นนี่เลยเนี่ย
ให้ลอยจากพื้น
แล้วดินมา
อ๋อ
อันนี้เราไปขุด
พี่ลินบอกว่าปลูกให้ลอยให้ลอยมาจากพื้น
แล้วก็มันเป็นบ่อเลยครับ
เออ
น้ำก็ค้างรถก็ค้าง
เออใช่เพราะดินมันถมอ่ะเนาะ เออ
ถ้าแก้ปัญหา คือต้องปลูกเอาตั้งไว้แล้วก็เพื่อเอาดินพวกนั้นมาหมกเป็นพูน
อ่ะ ลองดูเฮือกสุดท้ายนะคะว่าจะรอดไหม <laughs> โอ้โหต้นไม้ต้นเดียว วุ่นวายกันทั้งบ้าน เอ้ย
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน
ประมาณนิดนึง
นี่ประมาณนี้นะคะสักกี่อาทิตย์พี่ลินเอาสักกี่วัน
อาทิตย์ ดูปฏิกิริยา อาทิตย์นึงมาดูปฏิกิริยามัน
มาดู1 สัปดาห์นะถ้างอกก็คือจะแตกออกริมนี้นะ
ไม่มันจะรู้สึกว่ามันจะ มันก็ยังไม่
ถ้าไม่ตายนะ <laughs> ลุ้นต่อนะคะแต่ดูแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินกระทิงแดง
ยาก อ่ะแล้วไหนต้นไม้ กิ่งมันอ่ะ
นู่นครับ
จริง
นอนอยู่นู่นครับ
เอาทำฟืนเลยไหม
ต้องแยกกันครับ
ทำฟืนเลยไหม
โอ้โหยังมีความหวังนะต้นนี้เราจะพยายามทำ พี่สำลินจะประคบประหงมให้มันได้กิน
อย่าง
อันนี้อะไรอ่ะ
ให้ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กินกระทิงแดง
ทำไมอ่ะ
เขาบอกคาราบาวดีกว่านะ
ต้นไม้อะไรกินกระทิงแดง
พี่
คาราบาวก็เพิ่งครับ
กำภูเราเคยพนันกันไว้จำได้ไหม
มันยังไม่ตายถามพ่อแหวง
ตาย
ตาย
มันยัง
ตาย
ตายหนึ่งตาย
ตาย
ตาย
สอง
ยังไงก็ตาย
นี่
ตาย
ไม่ตายหนึ่งไม่ตาย
มันยังไม่
เราเคย
มันยังไม่
ตาย
พนันกันไว้
ตาย เคยพนันแต่มันยังไม่ตายนี่
500
เดี๋ยวถ้าไม่ขุดขึ้นมาเนี่ยปีหน้าต้องเห็นแลบเลย
นี่เห็นไหม
ปีหน้า
มันก็ไม่มีที่ยุติอ่ะอ้าว
พ่อจะรอปีหน้า ไม่ไอ้ตะเดาอะไรจะรอเป็นปีขนาดนั้นพ่อ
เอาก็รอสิ
มันนานนะต้นไม้บางต้นเนี่ยมันเรานึกว่าตายมันไม่ตายนะ
คือมันเหม็นขนาดนั้นนะเมื่อกี้พี่ก็ได้กลิ่น
เฮ้ยมันไม่เหม็น
ธรรมชาติ
น้ำห่อเมื่อกี้อะน้ำแบบ
จริงๆอ่ะถ้าพี่ลินเขาปลูกนะสั่งลองมาอันนึง
ธรรมดา
เราไม่ต้องขุดหลุมเลยเอาต้นสะเดาวางแล้วเอาดินกบน่ะได้กินแน่นอน
ปลูกให้ลอย อ๋อให้ลอยให้รากลอย
ใช่ค่ะ นี่ขุดแล้วน้ำมันระบายไม่ได้
ปลูกมาเยอะ ปลูกมาเยอะตายก็เยอะ
เอาตะลิน จอไว้ข้าวเนี่ย
มัน
เอาไว้อย่างนี้ก่อนพ่อ เอาไว้อย่างนี้ก่อนสวยดี
นี่อย่างหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถอนเอาไปดำ
เอาคุณนาย
ทอดเอาไปดำ
ใช่ครับ
ทองกวาวอ่ะมาลงนะเขาชอบดินอย่างเงี้ย
อันนี้เป็น ข้าวนะ
แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเพิ่ง
ต้นจานน่ะพี่โจ้เขาชอบดินอย่างนี้
ดิมัน ไม่มันยังมีหนามอยู่เดี๋ยวให้หนามมันแห้งก่อน
เออยัง
เขาไม่ปลูกอะไรตอนนี้ไม่ปลูกอะไรเลยรถ
มันต้องปลูกแล้ว
ไม่เป็นไรถอยรถมาเหยียบเรียบร้อย
เยี่ยมเลย
เอ้ย
อุ้ยต้นข้าว
จะได้ข้าว
ไม่ขาวเดี๋ยวผมจะถอนไป
เดี๋ยวไปดำ
เอาไว้ให้มันได้เกี่ยวก่อนยังไม่ต้องถอนหรอก
ก็ไปก็
จะเกี่ยวทำไมอะตรงเนี้ย
โอเคอยากดูให้มันมีรวงข้าวอยู่กลางบ้านอย่างนี้แหละ
จะถอนไปดำเลยไหมล่ะไปแซมตรงนั้นน่ะ
ไม่ต้องตรงนั้นมันมีอยู่แล้วมันมีข้าวอยู่แล้วอันนี้เราก็จะเก็บเอาไว้จนได้เกี่ยวนั่นแหละพี่ลิน
นี่เห็นเปล่าโจ
งามดี
เห็นเปล่า
ฮะ
ผม ถอนแล้วก็มาดำ
โอ้โหเนี่ยดำในต้นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ไหน ไปดูไหนไปดูไหนไปดู
ไหนดูสิ
นั่น
โอ้โหเอ้ยเข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าพี่ลิน
ก็ผมถอนมาจากแปลงพัก นู่นเลยซะหนูนี่ไงรอบเลยนั่น
ไหน เออดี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 โอ้โห
นี่ที่ถอนมาเหรอ
ผมถอนมาจากแปลงพัก
เฮ้ยทำไมกอมันใหญ่อย่างเงี้ย
ก็มันอยู่แปลงพัก
ถอนมาปักนะ
นี่เหรอ
อ๋อมาดำเป็นกอ
ถ้าข้าวดำอะถ้าข้าวดำกอมจะใหญ่
โอ้มันไวมากเลยอ่ะ
เออถอนมาดำดีกว่าพี่กำภู
เออเอาดิเอาดิ
ไม่ใช่ผมถอนมาจากแปลงพักนู้นไง
พี่นั่นแหละทำ
อ๋อแปลงผักมันใหญ่อยู่แล้ว
ไม่ผมพอเลยผมจะลือแล้วผมก็เลยเอามา
จะรื้อแปลงผัก
อ๋อไอ้ตรงแปลงผักข้าวมันใหญ่อยู่แล้วไง พี่ลินเขาเลยมาปลูกตรงนี้
นี่ได้น้ำด้วยไง
ก็จะได้เกี่ยว
นู่น
เนี่ยมาดำ
ก็สวยดีพี่ลิน
นู่นด้วยนะ
เออ
นู่นวนรอบปูนะ
ลิ้น
เหรอ
ครับ
เนี่ย ประกอบก็ดำได้หมดเลยดูให้
เดี๋ยวไปดูข้าวที่พี่สำลินเออรัชนีไหนๆก็ดูแล้วไปดูข้าว หรือยัง
ยัง
ข้าว4 สัปดาห์อ่ะมาดู สัปดาห์ที่4นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้าวกันสัปดาห์ที่4
สัปดาห์ที่สี่ไง
ใช่ไหมพ่อ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งแล้วเหรอ
ก็เอาก็สัปดาห์ที่4ก็ สัปดาห์ที่4ก็จะเข้าเดือนนะ
แล้วก็เรา
เขียว
เขียวนี่คือกก
ไม่ข้าว
ข้าวน้อยมาก
เอ้ยทำไมข้าวน้อยจังวะพี่ลิน
ข้าวน้อยมากนี่เป็นกกทั้งนั้นเลย
มีแต่กกอ่ะ
ใช่
เฮ้ยใช่กกหรอกเข้านั่นแหละ
ฮะ ตกลงข้าวหรือกกเนี่ย
กกทั้งนั้นเลย กกทั้งนั้นเลยเนี่ยตรงนี้เป็นเวิร์กนี่เป็นกกหมดเลยพี่กำภู
อ๋อ
ต้องเอามาดำ
ไอ้ต้นขาวๆนั่นน่ะข้าวเดี๋ยวก็ ขึ้นอีก
เออ แต่ข้าวมันห่างมากเลยนะ
โอ้นั่นมันเป็นกออย่างนี้เลยเนี่ยคอยดูเถอะ
เหรอ
เป็นกอแบบนี้เลย
อ๋อ เอา เออ
ห่างเนาะ
ก็ตรงนี้ห่างๆอยู่ แต่ว่าดูโดยรวมๆมันก็งามดีนะเห็นไหมโซนนู้นโซนนู้น
เนี่ยกิ่งสะเดาเอาไปเดี๋ยวทำฟืน900ฟืนกิ่งละ900
ได้กินกำเดียวเอง
<laughs>
ดีนะที่กินตอนที่เอามาปลูกอ่ะ นี่ไงคุณรัชนียอดข้าวเรามาดูมา ไม่รู้เราจะได้กินข้าวเราไหมนะ สังเกตไหม ว่าใบข้าวเรามันจะปลายแดงๆเปล่าปะ
เออ <coughs> ปลายแดงนะ สงสัยจะเป็นโรคแล้วมั้งเนี่ย
ยัง แต่ปลายข้าวเรามันแดงๆนะ มันจะมีอะไรหรือเปล่าวะ นะสังเกตไหม
ปลายแดงใช่ไหม
ปลายข้าวมันแดงๆอ่ะ จะมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่รู้
ต้องไปเปิดตำราไหม
อ้าว
อันนี้จะเห็นว่าสำลินเขาเอาต้นข้าวอ่ะมาปลูกไว้ริมสระนี่กอใหญ่ๆนี่
อันนี้กอข้าวเหรอ
กอข้าวกำลังงามเลยเนาะใบงามๆนะ
อ่ะ ตกลงเป็นไงผลของความดื้อของคุณ
เรื่องอะไร
เอาเรื่องต้นไม้นี่แหละการปลูกต้นไม้อ่ะ
มันยังไม่ตายคุณรัชนี
คุณกำภู
มันยังไม่ได้พิสูจน์เลย
คุณกำภูมันไม่รอดหรอก
ก็พ่อแหวงเขาบอกว่าถ้าเก็บไว้ปีหน้ามีโอกาสจะงอกนี่ก็ใจร้อนไปถอนของผม
อันนี้เขาเรียกว่า ยื้อยื้อ ยื้อดึงเชงดึงเชง
โอ้ย
วันนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปเก่าๆได้เลยว่าคุณพนันอะไรไว้
ไม่เลย <laughs> ไม่เลยไม่เลย
คุณพนันไว้
แต่อ่ะก็วันนี้นอกจากเรื่องต้นสะเดาก็มีข้าวนะครับ 4 สัปดาห์ให้ดูก็เจริญงอกงามขึ้นมาตามลำดับนะครับ
อืม อืม
สวยงามเขียวชอุ่มขึ้นมาเยอะเลย
อือฮึ
นะฮะอีก 2 เดือน
อ่า
2 เดือนกว่าๆ
ค่ะ อ่ะ
น่าจะได้เกี่ยวนะ
โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้นะคะ
ส่วนเรื่องสะเดาผมก็ไม่ยอมนะผมว่ามันยังจะขึ้นอยู่นะ
<laughs> เดี๋ยวรอพิสูจน์กันค่ะวันนี้
ครับพิสูจน์อะไรถอนไปตั้งนานแล้ว
<laughs>
แต่เอาไปปลูกที่อื่นอยู่
เออ
เดี๋ยวคอยดูต้นนั้นมันยังไงต้องได้กินนะอ่ะ
อ่าตอนนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จริง สวัสดีครับ